Wake in the morning, say I love
สวัสดีครับข้าพเจ้าชื่อนายแดงทำสวน
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อสำอางทำสวนค่ะ
ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าในเรื่องการเดินทางไปทางต่างประเทศสำหรับ พระพรที่พระเจ้าอวยพรข้าพเจ้าและการจัดสรรจัดเตรียมของพระเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้ามีบุตร3คนมีผู้หญิง1คนและผู้ชาย2คนแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยได้ แต่งงานไปกับชาวต่างชาติที่อเมริกา ในระหว่างที่อยู่ที่อเมริกา7ปีนี้ข้าพเจ้าก็มีความคิดว่า อยากจะไปเที่ยวอเมริกาสักครั้งหนึ่งแต่ว่าความคิดของข้าพเจ้ามันก็เลือนลาง เพราะว่าข้าพเจ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย ทั้งสองคนกับภรรยาแต่ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าในช่วงระหว่างปีที่ผ่านมาลูกสาวก็ได้เชิญชวนให้ข้าพเจ้า ได้ไปเที่ยวที่อเมริกาข้าพเจ้าก็รับปากลูกสาวว่าจะไป ลูกสาวก็ได้จัดเตรียม ตั๋วเครื่องบินแล้วก็เงินที่จะ ก่อนที่จะไปที่ข้าพเจ้าจะต้องใช้จ่ายในเรื่องค่ารถค่าบ้าน เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้ไม่ขัดสนข้าพเจ้าจะได้ไปอย่างสะดวก ลูกสาวก็ได้จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างในระหว่างการเดินทางเขาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพร ให้มีคนไทยมานั่งข้างๆข้าพเจ้า แล้ว อำนวยความสะดวกให้กับข้าพเจ้า take care ข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นข้าพเจ้าก็อยากขอบคุณพระเจ้าในระหว่างการเดินทางแม้จะไปต่อเครื่องบินที่เกาหลี พอต่อจากเกาหลีไปวอชิงตันดีซีก็เจอพยาบาลที่เป็นคนไทยนั่งข้างๆข้าพเจ้าอีก ก็ได้ take care และอำนวยความสะดวกให้กับข้าพเจ้าจนข้าพเจ้าถึงวอชิงตันดีซีและในระหว่างที่อยู่ที่วอชิงตันดีซีนี้ วันที่ 20 ข้าพเจ้าก็ได้เดินทางไปที่เทนเนสซีบ้านของพ่อลูกเขย เพื่อที่จะไปฉลองคริสต์มาสพ่อของเจสันลูกเขยของข้าพเจ้าก็เห็นว่าไม่ได้จัดงานที่บ้านก็เลยพาข้าพเจ้าไปเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติเขาสโมกกี้ก็อยากขอบคุณพระเจ้าถึงแม้ จะไม่ได้ฉลองคริสต์มาสแต่ข้าพเจ้าก็ได้ไปเที่ยวที่ อุทยาน ดูสัตว์ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าและระหว่างที่กลับจากเทนเนสซี ประมาณ วันที่ 20 กว่าระหว่างที่อยู่ที่อเมริกานั้นก็ได้ เข้าโบสถ์ทั้งโบสถ์ของ ฝรั่งและโบสถ์ไทยข้าพเจ้าก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้จัดสรรจัดเตรียมให้ คนที่ อยู่ที่อเมริกานั้นอำนวยความสะดวกให้กับข้าพเจ้าทุกอย่างและเห็นข้าพเจ้าเป็นคนที่สำคัญและ เห็นคุณค่าของพระเจ้าพาข้าพเจ้าไปเข้าโบสถ์ทุกสัปดาห์และอยากขอบคุณพระเจ้า
ก็ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าสัมผัสได้ว่า พระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมแล้วอวยพรข้าพเจ้าจริงๆระหว่างการเดินทางทั้งไปทั้งกลับข้าพเจ้ารู้สึก ว่าข้าพเจ้าความกังวล หายไปแล้วสันติสุขของพระเจ้าที่พระเจ้าให้ข้าพเจ้าสัมผัสได้ว่า นี่หรือความรักของพระเจ้าข้าพเจ้าสัมผัสได้ในเวลานั้นจริงๆว่าข้าพเจ้า พระเจ้าได้อวยพรข้าพเจ้าแล้วก็ ให้ชีวิตของข้าพเจ้า มีประสบการณ์บนเครื่องบินแล้วระยะที่อยู่ที่อเมริกา ข้าพเจ้ารู้เลยว่าความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่และอัศจรรย์จริงๆสำหรับชีวิตข้าพเจ้า
อยากหนุนใจพี่น้องและผู้มีเกียรติทุกท่าน ถ้าเราเชื่อและไว้วางใจพระเจ้า ชีวิตเรามีความจำกัดเราจะพ้น ขีดความจำกัดไปได้ เพราะว่าเรามีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราครับ
Wake in the morning and say I love you.
ห้องน้ำบนเครื่องเนี่ยเหมือนบ้านเราไหมแล้วเขามีปุ่มกดแบบไหนก่อนจะเข้าเนี่ยข้าพเจ้าก็เปิดประตูเครื่องบินก็ยังเปิดไม่ได้ตอน ก็มีแอร์มาเดินผ่านมาก็เห็นว่าเราเปิดไม่ได้เขาก็มาเปิดให้ พอเราเข้าไปได้แล้วเราก็ออกไม่ได้อีกก็มีคนมาช่วย <laughs> เปิดออกแท็กซี่เขาเรียกบอกว่ามาจ๋าI want some milk ข้าพเจ้าก็ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ว่าหลานจะเอาอะไรข้าพเจ้าก็ เยสโอเคสองอย่างแต่ก็ไม่ลุกไปหยิบของให้หลานหลานก็ทำท่าแบบปวดหัวมาก ทำท่าปวดหัว
ชาวต่างชาติมานั่งอยู่ข้างๆน้าอางข้าพเจ้าก็เห็นว่ามานั่งอยู่ แถวเดียวกันข้าพเจ้าก็เลยอยากทักทายเขาเป็นภาษาอังกฤษคำว่า Hi แต่ฝรั่งคนนั้นเขาตอบกับข้าพเจ้ากลับมาว่าคุณจะไปประเทศไทยหรือครับชัดเจนมากข้าพเจ้ารู้สึกเขินที่ข้าพเจ้าพูดภาษาอังกฤษกับเขาปีนี้เป็นปีชื่อว่า Advance Beyond ขอให้ชีวิตพี่น้องไร้ขีดจำกัด ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Wake in the morning.